วันนี้มาให้ความใจน้องๆเป็นไงบ้าง
ครับผมก็วันนี้นะครับก็ congrats ทุกคน
ครับผม
ที่มานะครับผมก็บอกเลยว่าเก่งมากๆที่มาถึง
มากใช่
ในรอบนี้นะครับผมแล้วก็ congrats กับผู้ชนะทั้งสองคนด้วยครับผม
ครับผม
ทั้งไลตี้แล้วก็มุกนะครับ
แล้วก็มุกใช่ครับผม
ใน
ก็ เห็นน้องๆทุกคนก็รู้สึกนึกถึงตัวเองเนาะเมื่อ5 ปีก่อนเพราะว่าเราก็ผ่านการประกวดเหมือนกันก็รู้สึกว่าน้องๆทุกคนเก่งมากๆ5
5 ปีเองเหรอพี่บอล
ปีแล้ว
พี่บอลอยู่วงการเออ
พี่ปอนผ่านการประกวดเหมือนกันเหรอ
ใช่
ประกวด GMMTV เนี่ยแหละ
ใช่
เป็นไงบ้าง feel อารมณ์วันนั้นกับวันนี้ที่เราได้เห็น
แต่ เออ
น้องๆเก่งกว่าผมเยอะเลย
ฮะ
ใช่คือผมรู้สึกว่าแบบคือผมจำได้ว่าผมก็เริ่มจากการที่ผมทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างเหมือนกันแล้วเหมือนกับว่าเห็นน้องๆก็รู้สึกว่าน้องๆยังเก่งขนาดนี้แล้วเดี๋ยวอนาคตน้องๆก็จะพัฒนาไปแบบเก่งขึ้นกว่านี้แน่นอน
ย้อนคิดถึง บรรยากาศเก่าๆ
ก็คิดถึงนะครับผมก็เป็นอะไรแรกๆก็เข้าใจความรู้สึกน้องๆว่าน่าจะตื่นเต้นมากๆใช่แต่ก็พอกลับมานึกก็มันก็ไม่เคยเสียดาย
แต่คือนี่เป็นรุ่นพี่หลายปีคนเสื้อขาว
อ่า
มีคำแนะนำอะไรไหมคะ
ครับ ก็ อยากจะให้คำแนะนำกับคนที่ อาจจะตกรอบไปก่อนหน้านี้แล้วกันครับผมว่า เวลาของแต่ละคนของแต่ละ สถานการณ์เนี่ยมันไม่เหมือนกัน เนาะแล้วก็บางคนเวลาของตัวเองอาจจะมาเร็วบางคนอาจจะมาช้าบางคนอาจจะยังมาไม่ถึง ดังนั้น รอ อีกนิดนึงแล้วพยายามทำตัวเองให้พร้อมมาผมเมื่อโอกาสมาถ้าคุณคว้าได้อันนั้นก็จะเป็นเวลาของคุณ
อย่างบางคนเขาแบบเขาเสียใจมากๆบางทีเขาแบบอาจจะท้อถอยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยภูวิน
ก็ ต้องบอกว่า มันมีวันที่เราท้ออยู่แล้วครับผมแล้วก็ เข้าใจความรู้สึก แต่ผลสุดท้ายแล้ว ทุกอย่างมันอยู่ที่เราเลยว่าเราจะท้อแล้วเราจะหยุดหรือเราจะท้อแล้วเราจะไป ต่ออันนั้นก็ไม่ได้ไม่ถูกไม่ได้ไม่ผิด อยู่ที่ตัวเองเลยครับผมแล้วก็ได้แต่บอกทุกคนว่าสู้ๆแต่ว่าสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ถึง รอเวลาและเดี๋ยวมันจะมาถึงเองครับ
อ่ะแนะนำน้องๆมาอยู่ในบ้านหลังนี้จะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างคะ
จะรับมือ
ครับผม
จริงๆ welcome นะผม to GMMTV แล้วกันเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็อยู่กันเป็นครอบครัวเนาะใช่ก็
ครับ ครับผม
เมื่อ5 ปีที่แล้วผมเข้ามาผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าด้วยความที่เราก็เป็นน้องใหม่เนาะแต่ว่าพอมาอยู่ก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆใช่ก็ยินดีต้อนรับครับ
คือน้องเข้ามาแล้วจะมีเปลี่ยนผู้บริหารเป็นคุณพีอะไรอย่างงี้ไหม
โอ้โห
อาจจะยังไม่ขนาดนั้น
คุณถาจะไม่ยอมแล้ว แต่อย่าบอกเรื่องนี้กับทุกๆคนที่เข้ามาใน GMMTV นะครับผมเห็นหลายๆคนบอกว่า คนบริษัทนี้รับแต่คนไม่ปกติ ไม่ใช่ครับตอนรับมาปกติครับผมแต่สังคมหล่อหลอมครับดังนั้นน้องๆเตรียมตัวกันด้วยครับ
อ้าวคือ จริงๆคือทุกคนเข้ามาอยู่แล้วต้องพลิกปกติเหรอ
ปกติ
ไม่นะก็ปกตินะ หรือเปล่า <laughs> ต้องถามทุกคน
ปกติ
ใช่ใช่มันเป็น feel เหมือนเข้ามาแล้วความสนิทมันละลายพฤติกรรมมากขึ้น
ใช่ใช่ก็จะ
อ๋อ ใครละลายเรามากที่สุด
ผมใช่ไหมครับ
เออ
พี่ออฟจุมพลครับ
โอ้ย
เพราะว่าตอนนั้นผมจำได้ที่ผมประกวดเข้ามาเนี่ยผมเจอพี่ออฟแล้วเราเป็นน้องใหม่เราก็ไม่รู้จะคุยกับใครก็มีพี่เตพี่ออฟนี่แหละที่เราคุยได้บ่อยก่อน
เออ
อีกคนหนึ่งที่น้องใหม่ทุกคนจะต้องเจอ
อ่ายังไง
เออ
คุณเตตะวัน
ใช่ครับ
ครับผมแต่ว่าเป็นรุ่นพี่ที่น่ารักเป็นรุ่นพี่ที่ดีแล้วก็
เออ
GMMTV รักทุกคนเหมือนครอบครัวครับผมรักกันเหมือนครอบครัวดังนั้นขอต้อนรับเข้าสู่
ใช่ ก็ผมเราจริง
ครอบครัวของเราครับผม
แสดงว่ารุ่นพี่ที่น้องเจอคนแรกเนี่ยมีผลต่อ
อันนั้น
มีผลต่อพฤติกรรม
ไม่ทราบเหมือนกันครับผม
หนูเลือกได้ดีอ่ะ
ไม่เอาเข้าไป
ไม่แต่ต้องบอกว่าไม่ว่าเจอใครผมเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่นี่ในสุดทุกคนดังนั้นไม่ต้องห่วงครับผมแล้วก็อยากจะฝากของน้องๆว่า
ครับ
มีอะไรอยากจะคุยอะไรอะไรก็มาทักได้พวกพี่ไม่ได้น่ากลัว
ได้ใช่ ครับ
ครับ
อ่ะขอถามนิดนึงเป็นไง
อ่ะคอนเสิร์ต
fan meet ที่ผ่านมาการตอบรับดี
กับความสำเร็จ
โอ้ยดีมากจริงๆรู้สึก
มาก
fulfill มากๆก็ยอมรับเลยว่าก่อนหน้านี้ที่ช่วงซ้อมก็มีความกดดันเนาะแล้วก็ตื่นเต้นเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของพวกเราสองคนไง
ครับ ใช่ใช่
ใช่แล้วก็จำได้เลยว่าก่อนขึ้นเวทีคือแบบใจสั่นมากๆแต่ว่าเหมือนกับว่าพอแบบออกไปโชว์เห็นได้ยินเสียงกรี๊ดจากแฟนๆก็รู้สึก
ครับผม
fulfill มาก
ครับผมแล้วก็ได้ประกาศชิ้นงานไปหนึ่งชิ้นงาน
ๆใช่ครับ
อ่า
ที่อยากจะพูดกันนานมากแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
ก็คือมีสตินะคุณทีครับผมก็เพิ่งปล่อย
ใช่แล้วครับ
trailer ไปใน fan con
ไปแฟนคอนเลย
ซึ่งการตอบรับก็ดีมากเพราะว่าแค่ EP แรกก็โตเอาไปเรียบร้อย
ครับ
อ๋อใช่ครับผม
ขอบคุณมากเลย
ก็เดี๋ยวจะมี first EP นะครับผมทั้งตัวฉายแล้วก็ตัวงานนะครับในวันที่
ตัวสั่น
15 พฤศจิกายนนะครับผมก็ฝากทุกคนไปดูซีรีส์ด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่มีบัตรหรือว่ามาดูที่งานก็ฝากกันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งบรรยากาศ
อปอนมุม
เอาลงก่อนเลยค่ะ
ว่ายังไง
ไม่ไม่อะไร จะถามปอนว่า moment วันนั้นน่ะทำไมน้ำตามาก่อนเลยเราอะ
อ๋อมันเป็นความรู้สึกที่ fulfill แล้วกันใช่เพราะว่าคือเหมือนกับ จริงๆแล้วเป็นคนร้องไห้ยากนะแต่ว่ามันเหมือนกับมันน่าจะเป็นความสุขครับ
อืม
ใช่เหมือนกับว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็เราสองคนตั้งใจทำกันมากๆแล้วพอเหมือนเราได้เห็น fan project มันทำให้นึกถึงแบบความทรงจำ memory ในช่วง5 ปีที่ผ่านมาก็เลยแบบมาเลย
แต่มันภูวินจะแข็งๆหน่อยเนาะใจแข็งอะแบบว่าไม่ยอมยก
พยายามครับผมเคยมีประสบการณ์ครับว่าถ้าเราปล่อยโฮแบบ
พยายามมาพยายาม
100% เนี่ยพูดไม่รู้เรื่อง ใช่ใช่ใช่
ก็มีความอึ้งไว้นิดนึงเพราะว่าถ้าปล่อยหมดเดี๋ยวมันจะไปพูดไม่รู้เรื่องจริง
ใช่ใช่กลัวไปเพลงสุดท้ายไม่จบ
ดีมาก
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยครับผม
ๆขอบคุณมากเลย
ชอบโชว์ไหนที่สุดอ่ะจริงๆถามในส่วนตัวชอบโชว์ไหนที่สุด
เออ คุณทำเซอร์ไพรส์มากนะกับ
จริงๆชอบทุกโชว์เลยนะ
แฟนคอน
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยภูวินเป็นคนเลือก
อืม
sequence ทั้งหมดคือเรามีการคุยกันนานแล้วแต่ก็รู้สึกว่าทำได้ดีมากๆครับผมใช่เรารู้สึกว่าชอบทุก sequence
พยายาม balance ทุกอย่าง
จะได้เห็นไหมคะปีหน้าเอออะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
ก็หวังว่าครับหวังว่า
หวังว่าเหมือนกัน
คาด
ใช่ครับ
ก็ อยู่ที่
อยู่ที่ทาง
ทุกๆอย่าง
ผู้ใหญ่
ครับผมแต่ก็เราสองคนก็สนุกกับการทำคอนเสิร์ตจริงๆครับผมก็ หวังว่าครับ
เออ
รู้ไหมว่าเราเป็นต้นแบบให้ใครหลายคนในค่ายอยากจะได้โชว์ทำแบบเราบ้าง
อุ้ย โอ้โห
ไม่ทราบเหมือนกันเลยครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเลยครับผมแต่ว่าก็ต้องบอกว่าผมเชื่อว่าทั้งตัวพวกเราเองแล้วก็ตัวทุกคนในค่ายเวลาได้ขึ้นเวทีหรือว่าได้ทำอะไรแบบนี้มันก็สนุก
ครับ
จริงๆครับผม
อืมอ่ะโอเคค่ะขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคะ พี่ค่ะอินเสิร์ต